สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเจินอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมที่ 4 กิจกรรมหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีสาระการเรียนรู้มากมายเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะครูเจินนะคะก็มีเพลง หากว่าเรากำลังสบายนะคะ ให้เด็กๆร้องและทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกัน Hurrah Hooray ตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน
ตบเท้ากัน
หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน Hurrah Hooray หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราส่งเสียงฮูราฮูเร่
ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้ว่าหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน มีสาระการเรียนรู้อะไรบ้างค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ 1. ความปลอดภัยในการเล่นนะคะ 2. นะคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ 3. นะคะ ความปลอดภัยจากของมีคม 4. ความปลอดภัยในการใช้เครื่องไฟฟ้า และ 5 นะคะ ความปลอดภัยจากสัตว์มีพิษค่ะ กิจกรรมที่ 1 ความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการเล่นที่เด็กๆต้องเรียนรู้ก็คือ การเล่นด้วยความปลอดภัยนะคะ เล่นด้วยความระมัดระวัง เล่นอะไรบ้างนะ นั่นก็คือ การเล่นเครื่องเล่นสนาม กันค่ะเด็กๆ เช่นนะคะ การเล่นชิงช้า เด็กๆห้ามยืนบนชิงช้านะคะ เด็กๆจะต้องนั่งให้เรียบร้อยค่ะ จับเชือกให้แน่น แล้วค่อยๆแกว่งนะคะ ต่อไปนะคะ การเล่นสไลเดอร์ก็เหมือนกันนะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆลื่นลงมานะคะ เด็กๆนะคะ ต้องรอให้เพื่อนๆนะคะ ลื่นลงมาก่อน แล้วค่อยลื่นตามลงมานะคะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ระมัดระวังด้วยนะคะ กิจกรรมที่ 2 ความปลอดภัยบนท้องถนน ความปลอดภัยบนท้องถนนที่เด็กๆต้องเรียนรู้ก็คือ การป้องกันอุบัติเหตุบนถนนนะคะ และสัญญาณไฟจราจรค่ะ เอ๊ะ ไหนใครสามารถบอกครูเจินได้ว่า การที่เราจะข้ามถนนให้ปลอดภัย ต้องทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ การที่เราจะข้ามถนนที่ถูกต้อง เราจะต้องข้ามทางม้าลาย และข้ามทางสะพานลอย เด็กๆวิ่งเล่นบนถนนได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ จะทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะถนนนะคะ มีไว้ให้รถวิ่ง แล้วเด็กๆนะคะจะข้ามถนนนะคะ วิ่งข้ามเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องมีผู้ปกครองนะคะ พาข้ามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรกันค่ะ ไหนใครสามารถบอกครูเจินได้ว่า สัญญาณไฟสีแดง หมายความว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สัญญาณไฟสีแดง หมายถึงให้รถหยุด แล้วสัญญาณไฟสีเขียวล่ะคะ หมายความว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ สัญญาณไฟสีเขียวหมายถึงให้รถผ่านไปได้ สำหรับไฟสีเหลืองล่ะคะ หมายความว่าให้รถเตรียมหยุดค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถบอกครูเจินได้ไหมคะว่า สัญญาณไฟสีอะไร เด็กๆจึงจะข้ามถนนได้ ถูกต้องค่ะ สัญญาณไฟสีแดง เด็กๆจึงจะข้ามถนนได้ค่ะ แล้วต้องข้ามด้วยความระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่ 3 ความปลอดภัยจากของมีคม ความปลอดภัยจากของมีคมนะคะ สิ่งที่เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะในวันนี้นะคะก็คือ การป้องกันอันตรายจากของแหลมคมค่ะ อะไรบ้างนะที่เป็นของแหลมคม ก็มีได้แก่นะคะ กรรไกร คัตเตอร์ มีด ตะปู ดินสอ และสิ่งของอื่นๆนะคะ ที่มีความแหลมคมนะคะ เด็กๆนะคะจำไว้เลยนะคะว่าของแหลมคมเหล่านี้นะคะ เด็กๆห้ามเล่นเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ กิจกรรมที่ 4 นะคะ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งที่เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้ให้ปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็มีหลายชนิดนะคะ ได้แก่ พัดลม ตู้เย็น ทีวี กาต้มน้ำ หรือหม้อหุงข้าวเป็นต้นนะคะ สิ่งที่เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะและป้องกันนะคะ อันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ เด็กๆเล่นได้ไหมคะ เล่นไม่ได้เลยค่ะ เพราะจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ ไฟอาจจะช็อตเด็กๆได้นะคะ อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆควรบอกหรือให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ กิจกรรมที่ 5 นะคะ ความปลอดภัยจากสัตว์มีพิษนะคะ สิ่งที่เด็กๆนะคะ ต้องเรียนรู้นะคะก็คือ การรู้และการป้องกันตัวเองนะคะ จากสัตว์มีพิษต่างๆนะคะ ไหนใครสามารถบอกครูเจินได้ไหมคะว่า สัตว์ที่มีพิษที่เด็กๆนะคะ รู้จักได้แก่อะไรบ้างคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเจินก็จะยกตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่มีพิษและเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ มาให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้กันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีสัตว์ชนิดใดกันบ้างคะ ค่ะ ภาพแรกนะคะ ได้แก่ งูเห่านะคะ ต่อไป แมงป่องนะคะ แล้วก็มีมด มีตะขาบ มีผึ้ง มีแตน และก็ตัวต่อนะคะ อันนี้ก็คือสัตว์ที่มีพิษนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆต้องระวังนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ เด็กๆสงสัยไหมกันไหมคะว่า ทำไมสัตว์จึงมีพิษคะ วันนี้นะคะครูเจินก็มีนิทานให้เด็กๆดูกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะพาเด็กๆ มารู้จักกับการกำเนิดของสัตว์มีพิษต่างๆ รอบตัวเรา เด็กๆ อยากรู้ไหมว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้ เราไปฟังนิทานกันเลย นิทานเรื่องทำไมสัตว์จึงมีพิษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบรรดาสัตว์ต่างๆ มีสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุด นั่นคืองูเหลือม ซึ่งเป็นเจ้าแห่งพิษในผืนป่าแห่งนี้
ข้าคืองูเหลือม ข้าเป็นพญาแห่งเจ้าป่า ข้ามีพิษร้ายแรงที่สุด
อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่งูเหลือมกำลังออกหาอาหาร งูจงอางจึงเข้ามาทักทาย
สวัสดีท่านงูเหลือม ข้าได้ยินมาว่าท่านฉกคนแล้วตายหรอ ข้าไม่เชื่อหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
งูเหลือมรู้สึกโมโห จึงตอบกลับไปว่า
น้อย เจ้าบังอาจมาดูถูกข้า ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็น ถ้าข้าทำไม่ได้ ข้าจะยอมคายพิษของข้าออกมาให้หมด
ในขณะนั้นเองก็มีชาวนาคนหนึ่งเดินผ่านมา งูเหลือมจึงไม่รอช้า รีบเลื้อยเข้าไปฉกที่ขาของชาวนาทันที ชาวนาจึงล้มลงนอนแน่นิ่งกับพื้นและเสียชีวิตทันที งูทั้งสองจึงเลื้อยเข้ามาดู โดยที่ไม่รู้เลยว่าในถุงเสื้อของชาวนานั้นมีปูอยู่ข้างใน งูเหลือมเข้าใจว่าพิษของตนฆ่าคนไม่ตาย งูจงอางจึงกล่าวว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าไหนว่าท่านฉกคนแล้วตาย
งูเหลือมรู้สึกเสียใจ จึงประกาศไปทั่วผืนป่าว่า
ข้าจะคายพิษของข้าออกให้หมด เพราะข้าไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าแห่งพิษอีกต่อไป
หลังจากที่งูเหลือมพูดดังนั้น งูเหลือมจึงได้คายพิษที่หน้าถ้ำของตน วันต่อมาบรรดาสัตว์ต่างๆเห็นงูเหลือมคายพิษ จึงอยากได้พิษ ต่างทยอยมาจากทั่วทุกสารทิศ เมื่องูเหลือมคายพิษออกมา งูจงอางที่ชูคอขึ้นสูง จึงได้ดูดพิษได้ก่อนตัวอื่น งูเห่าที่โลภมากจึงดูดเอาพิษจนล้นคอออกมา และเมื่องูเห่าฉกใคร จะเห็นพิษพองขึ้นมาที่คอมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อถึงคิวแมงป่องก็ใช้หางจุ่มเอาพิษด้วยความดีใจชูหางอวดเพื่อนๆ มดและผึ้งที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ จึงได้พิษอันน้อยนิด และพิษก็หมดลง ฝ่ายงูปลาและงูสิงไปเอาพิษไม่ทัน จึงไม่มีพิษตราบเท่าทุกวันนี้ นิทานได้จบลงไปแล้ว หลังจากเด็กๆได้ฟังนิทานจบแล้ว สัตว์มีพิษที่เด็กๆควรระวัง มีงูจงอาง งูเห่า แมงป่อง มด ผึ้ง เมื่อเด็กๆเห็นสัตว์เหล่านี้ เด็กๆควรระวังและอย่าเข้าใกล้เป็นอันขาด เพราะสัตว์เหล่านี้จะสามารถทำให้เด็กถึงแก่ชีวิตได้ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ สาระการเรียนรู้ที่ครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะครูเจินนะคะมีนิทานสรุปเกี่ยวกับการเรียนรู้หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
และเช่นเคยนะคะครูเจินนะคะ มีแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทบทวน สิ่งที่เราได้เรียนมากันนะคะ อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สาระที่คุณครูเจินนำมาฝากกันวันนี้นะคะ คุณครูเจินนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะครูเจินนะคะ ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่นะคะครูเจินนะคะก็ฝากให้เด็กๆดูแลตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ไปในสถานที่แออัดนะคะ ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเจินลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย